เช้าแล้วพวกเรา รีบตื่นกันเถอะ
นี่คือ VTR ของผู้ให้การสนับสนุนนะครับกับศิลปินภูไทนะครับ ผลิตภัณฑ์นมไวตามิ้ลค์คู่บิ๊กอิ่มอร่อยคุ้มปริมาณมากถึง 330 มิลลิลิตรนะครับ กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ต้องนมไวตามิ้ลค์นะครับ สำหรับคืนนี้ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายนะครับของทีมงานศิลปินภูไทที่ได้มีโอกาสนะครับผมเดินทางมาเปิดทำการแสดงนะครับผมทุกรูปแบบการแสดงของทีมงานศิลปินภูไทต่อไปนี้นะครับ ขอมอบเป็นความสุขให้กับแฟนๆนะครับ สำหรับการถ่ายนะครับผม VTR นะครับผม เราขออนุญาตให้ถ่ายเพียงสองเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงของทีมงานศิลปินภูไทที่นำเสนอในรูปแบบนะครับผมงานเพลงงานแสดงนะครับเกี่ยวกับท่านในหลวง อันนี้เราให้ถ่ายได้ แล้วก็เพลงโชว์นะครับผมเราก็ให้ถ่ายได้นะครับผมหลังจากนั้นเราขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าศิลปินของพวกเราทุกคนมีลิขสิทธิ์อยู่กับบริษัทนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ สำหรับท่านใดที่นะครับจะถ่ายเป็นวิดีโอเป็น VTR นะครับ อันนี้ขอความกรุณานะครับ เราให้เฉพาะงานโชว์ และก็เพลงที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเองนะครับ เราให้สองงานเพลงนะครับ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับ แฟนๆพี่น้องที่นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานศิลปินภูไทในค่ำคืนนี้นะครับ นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ ทีมงานศิลปินภูไทพร้อมแล้วที่จะนำพามิตรรักแฟนเพลงนะครับเข้าสู่บรรยากาศการแสดงของทีมงานศิลปินภูไท ทุกศิลปิน ทุกหน้าที่ ทุกตำแหน่ง พร้อมแล้วที่จะนำพามิตรรักแฟนเพลงเข้าสู่บรรยากาศการแสดง ตั้งแต่นาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้าย นำพามิตรรักแฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติทุกท่าน พบและสัมผัสกับการแสดงในช่วงเวลาต่อจากนี้ เชิญครับ